สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็น Random สุ่มให้นะคะ สำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ ข้อความจากจักรวาลถึงคุณนะคะ ที่แรกทำคลิปสั้นแล้วมันหายนะคะ อัพไม่ได้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น มาดูซิว่า จักรวาลกำลังส่ง message อะไรมาให้คุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ ช่วงนี้ก็ตรวจการบ้านรุ่น สิบสาม รัวๆนะคะ ใครสนใจรุ่น สิบสี่ นะคะ ตอนนี้ว่างเหลือแค่ไม่กี่ที่นั่ง ทัก ทักทายมาหาแอดมินได้นะคะ มาดูซิ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไง ห้าดาบ เจ็ดคาถา อู้ เก้าถ้วย อืม Hermit ห้าเหรียญ เอาละค่ะ คนที่มาเจอกองนี้ เอ้ย ไม่ใช่ คนที่มาเจอ Random นี้ ดูว่าใช่ของคุณหรือเปล่านะ ช่วงเนี้ยตัวเองรู้สึกว่ากดดัน เป็นไหม เป็นกดดัน แล้วก็เคลียร์งาน พยายามรักษาสถานภาพสถานะทุกเรื่องก็ว่าได้ หรือบางเรื่องนะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกกดดันนะคะ อาจจะแบบเป็นช่วงที่โฟกัส ช่วงที่พยายามทำงานแต่ไม่มีคนช่วยนะคะ บางครั้งอ่ะ มันเป็นเหมือน ตัวเราเองหาแนวทางเรื่องเงิน หาแนวทางเรื่องโอกาส ก็มี บางคนน่าจะ เอ่อ เอ๊ะ ทำยังไงจะหลุดพ้นจากคำว่าหนี้สินจะหาเงินได้ เงินมันหายาก หรือแม้แต่ ความเจ็บปวดบางอย่างภายในใจของคุณ คุณพยายามหาทางอยู่นะคะ ซึ่งหมอโบรู้สึกว่ามันเหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ค่อยๆส่องทางให้คุณอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ส่องให้นะคะ ตอนนี้ถึงคุณจะเป็นอย่างนี้ก็ตาม แต่คุณก็มีความสุขกับตัวเองนะ หมอโบรู้สึกได้ว่ามันเหมือนกำลังจะมีความแฮปปี้เกิดขึ้น ถ้ายังไม่เกิดก็กำลังจะเกิดเร็วๆนี้นะคะ แต่ตัวเราเองอ่ะ มัน มันแค่โฟกัสแล้วก็พยายาม เออ เหมือนอุปกรณ์เราไม่พร้อม แต่เราก็ทำเต็มที่อย่างเงี้ย สมมุตินะ example ถ้าคุณเป็นพลังงานนี้ แสดงว่าคุณฟังต่อได้ แต่ถ้าไม่ใช่ แสดงว่า เมสเสจ นี้อาจจะยังไม่ใช่ของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะว่า เมสเสจ ใดที่เขากำลังส่งให้คุณนะ ขอสามใบ หนึ่งใบแรกขึ้นมา ใบที่สอง แสงสว่าง ใบแรก Journey นะคะ Friend เอาละค่ะ สิ่งที่มันเป็นแบบ message เราขอปิดไฟนิดนึงนะ ใบแรกนะคะ สิ่งที่จักรวาลเขาอยากจะบอกคุณว่า A journey of the thousand mile must begin with a single step นะคะ ไม่ว่าเส้นทางนี้นะคะ ขั้นตอนเดียวเลยก็คือว่าการเริ่มต้น ไม่ว่าคุณจะเจออะไร ความวุ่นวาย ความกดดันอะไรก็ตามในตอนนี้ การเดินทางไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นพันไมล์นะคะ แสนไมล์หรืออะไรก็ตาม มันคือการเดินทาง แล้วมันเป็นแบบ เส้นทางเนี้ย บอกไว้เลยจากวันบอกเลยว่ามันคือแบบรางวัลของชีวิตของคุณนะคะ คุณกำลังตามหาเส้นทางของคุณ คุณกำลังเดินทางเดินทางตามเส้นทางของความฝันของคุณ เส้นทางนี้คือรางวัลแห่งชีวิตของคุณค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าระยะทางมันจะไกลแค่ไหน เป้าหมายคุณจะแบบว่าขนาดไหนอะไรยังไง บอกไว้เลยว่ามันมีรางวัลรอคอยคุณอยู่ นี่คือสิ่งจากนี่คือสิ่งที่จักรวาลเขา confirm แล้วก็บอกคุณมา สิ่งที่สองนะคะ message ที่สอง ในเวลาที่มืดที่สุดนะคะ most focus in to see the light may your guide light to be strong ในช่วงจังหวะที่มืดมนของชีวิต หรือช่วงจังหวะเวลาที่มันมืดนะคะ คุณจะ คุณจะต้องมีสมาธิแห่งการมองเห็นแสงสว่าง นี่ ขอให้แสงสว่างนำทางคุณ แล้วคุณจงเข้มแข็งนะคะ เส้นทางนี้หรืออะไรก็ตาม ในที่มืดมิด มันจะคุณจะมีสมาธิในการมองเห็นแสง แสงสว่างต่างๆนานานะคะ แล้วคุณนะจงเข้มแข็ง นี่คือสิ่งที่เขาบอกคุณ อ่า อันนี้เพื่อนขึ้นมานะคำว่าเพื่อนขึ้นมา ช่วงเวลานี้นะ จิตวิญญาณของคุณมักจะไปหาคนที่รู้สึกเหมือนเป็นคนบ้า <laughs> เพื่อนที่ดีก็เหมือนดวงดาว คุณไม่ได้เห็นพวกเขาเสมอไปหรอก แต่คุณรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นเสมอ เออ อืม เก็บคนที่ เก็บคน เดี๋ยวนะ ลืมไปว่าคุณ เดี๋ยว ทำไมมองไม่เห็น Keep the one that's ha that's hear you when you never say a word ให้คุณนะคะ เก็บรักษาคนที่เขาอะรับฟังคุณเสมอ ถึงแม้บางครั้งคุณไม่ต้องเป็นต้องพูดอะไรเลยนะคะ อืม บางทีอะคุณอาจจะแบบว่าไม่ได้เห็นเขา แต่เขาอะอยากจะบอกคุณนะ ว่าอยู่เคียงข้างคุณเสมอ They always always be there for you อะให้คุณรู้ไว้นะคะ เพื่อนที่ดี มันก็เหมือนแบบดวงดาวนะคะ บางครั้งคุณ คุณไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นดาวดวงนั้น แต่เพื่อนที่ดีจะสามารถที่จะรับฟังเรา แล้วก็อยู่เคียงข้างคุณเสมอ ถ้าใครที่กำลังรู้สึกสัมผัสถึงคำว่าเพื่อนก็ตามนะคะ อืม เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ เขาอยากจะ เอาเป็นแบบอธิบายให้ฟังผ่านไพ่ทาโรต์นะ Strength นี่คุณกำลังเจอกับคำว่าอุปสรรค คุณกำลังเจอกับคำว่าความท้าทายนะการใช้ความสามารถสติปัญญาต่างๆนานา เจอบททดสอบ รางวัลของคุณอยู่ใกล้แค่เอื้อม เป็นสิบถ้วยขึ้นมาเลยนะคะ คุณกำลังจะแบบว่าชนะกับอุปสรรคได้ด้วยความวิริยะอุตสาหะนะคะ ความ take action ของคุณ King of Pentacles ว้าว คุณจะรู้สึกถึงคำว่ามั่งคั่ง อบอุ่น ใจดี มีบารมี ช่วยเหลือผู้คน อุ๊ย น่ารักจัง คุณจะเจอกับคำว่า มิตรภาพที่แสนดี หรือคุณจะกำลังจะเจอกับคำว่า soulmate twin flame ก็ได้นะคะ ที่คอย support นะคะ เป็นคนที่ศีลเสมอกันนะคะ เหมือนแบบ เกื้อเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เอาแหละถ้าเป็นกัลยาณมิตรก็ได้ เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ คนนี้เป็นธาตุลมธาตุดินก็ได้ มาดูสิ่งที่จักรวาลอยากจะให้คุณโฟกัส โฟกัสไปที่ข้อมูล information ต่างๆที่คุณกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ บางคนนะคะกำลังจะมีการเดินทางค่ะ ศึกษาดีๆ หรือบางคนกำลังจะมีการแบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลง move on นะคะ Soul searching ของคุณกำลังทำงาน ชัยชนะกำลังมานะคะ ชัยชนะกำลังมา เส้นทางของคุณไม่ว่าจะโหดขนาดไหนนะคะ บอกไว้เลยว่าชัยชนะมันรอคอยอยู่ มันเป็นเหมือนรางวัลนะคะ The Hierophant ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปกปักรักษาเอ็นดูคุณมากๆเลยนะคะ บางคนก็แบบเดินทางไปแบบไหว้พระ เดินทางไปทำบุญ หรือขอพรใดๆก็ตามนะคะ คุณได้รับการคุ้มครองปกป้องตลอดทิศทางเลย ขอให้คุณโชคดีนะคะ ที่พบที่เจอคลิปนี้ ขอให้ความสุขนั้นเป็นของคุณค่ะ เลิฟๆค่ะ